กระเทียมน่ากลัวมาก
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรอเก้าทรงพระเพียรอธิบายคนไทย ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่
มีตัวร้องเพลง
ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎี
ฟังทั้ง
อะไรนะคะ
ใหม่พระราชทานไทยว่า
วันนะพี่
ทฤษฎี
อ้าวไหนไหน
ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย
เดินมาร้องได้
น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
เปิดไมค์เลย เขาน่าจะแบบเอาเพลงอื่นได้ด้วยเนาะ
ที่สวนที่ไร่
ไม่ต้องให้เขาร้อง
ที่นาที่สวนที่ไร่ปรับแปลงที่ดิน
เขาร้องแค่คนปัจจุบันที่บอกเราละ
ใช่
ใหม่
ไม่ฟังตอน ซูมอะ <laughs> เสียงนี้เลย
อย่างนี้แหละ
พัฒนาคุณภาพชีวิต
เสียงมันไม่เหมือนเสียงคนโบราณเลย
ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมเป้าหมาย
เสียงสูงหน่อย
อืม
ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
คือโครงการนั้นมันเป็นโครงการที่ผมตั้งใจไว้ตั้งนานแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ชุดที่ผมไป เคยไปศึกษาดูงาน
ครับ
หลายๆที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ห้วยฮ่องไคร้จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
หรือว่าที่
ก็มา
มาเบื้องของอาจารย์ยักษ์
ครับ
ผมก็ไปมา แต่ละครั้งที่ผมไปมาผมก็ได้ทฤษฎี
เรามีความสุข
กลับมา
ครับ
โดยการปฏิบัติก็ ยังไม่ได้ชัดเจนแบบ
กิมจิไม่
โครงการ
เอาไหนบอกให้ซื้อหน่อย
ที่เกิดขึ้นตรงนี้
ครับ
ที่ผ่านมาผมก็เอา
เอาซื้อหน่อยสิ
ความรู้เหล่านั้นมา ทำเป็นพืชสวนครัวรั้วกินได้ประมาณนี้ผมทำอยู่ตลอด
ครับ
ตอนนี้ผมก็ยังทำอยู่ แต่พอดีมีโครงการนี้เข้ามา
ครับ
ก็เลย
อากาศ
เข้าไปสมัคร
อืม
ร่วมโครงการ
ครับ
ครับ
ในใจของลุงโยเนี่ยอยากที่จะสืบสานรักษาต่อยอดต่อใช่ไหมครับ
ครับจากต่อยอดเพราะว่าผมมัน ทำอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ เราจะทำยังไงที่เราจะ สร้างตัวเราเองให้มัน มั่นคง
ครับ
มั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป
ครับ
ก็เลยมีโครงการนี้เข้ามาก็เลย รีบเข้าไปสมัครเข้าร่วมโครงการเลยครับ
อืม ครับ โอเค
ภูมิใจมากครับที่โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตามที่เราตั้งใจไว้จะสานต่อคำปณิธานของพ่อหลวง นะครับ ยิ่งได้เข้ามา อยู่ในจุดของโครงการ ต้นแบบของอำเภอยิ่งภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้นครับ
ปรัชญาของเศรษฐกิจ
ครับผมขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่มีโครงการดีๆแบบนี้ ทำให้ครัวเรือนต้นแบบหลายๆครัวเรือนรวมทั้งครัวเรือนผมเอง ที่ได้มีโอกาส สานต่อศาสตร์พระราชาและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปครับผม
น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับก็อยากจะฝาก ครัวเรือนต้นแบบหลายๆครัวเรือนที่กำลัง ปฏิบัติอยู่ และที่ยังไม่ได้ปฏิบัติที่ยังไม่ได้ลงมือทำนะครับ การทำ โครงการนี้ เราต้องเอาใจของเราทำด้วยไม่ใช่ว่าเราเอาแต่ร่างกายของเราเข้าไปทำ ถ้าเราเอาใจและร่างกายเข้าไปทำงานก็จะสำเร็จได้ง่าย แต่ถ้าเราทำ เฉพาะร่างกาย จิตใจเราไม่มีที่จะเข้าไปร่วมในการทำ มันก็จะ สำเร็จยาก ครับการทำด้วยใจและการทำด้วยร่างกายเนี่ยมันจะมีความสุข และผลงานออกมาก็จะดี ตามที่เราทำ